หวานไหม
เออปอปอกินอะไร ปอปอกินอะไรบอกก่อน เอางี้เหรอกินแล้วแปรงฟันไหม แปรงไหม โอ้ยต้องแปรงสิ ไม่แปรงไม่ได้นะถ้าไม่แปรงนี่เดี๋ยวฟันผุนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เห็นปอปอไหม
อะไรนะ
เห็นปอปออยู่
ใครเห็น
ชอบอื
อืมอืมอะไรไม่รู้เออทำวันเลย
อน่ะ
เฮ้ย อืมวันนี้
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนอีกแล้ว
วันนี้ก็ไปโรงเรียนไม่ไปนี่ป๊าป๊าไม่ไหว
บ้านหนูนอนกัน
พี่เน่
ป๊าป๊าบอกเออป๊าป๊า กล้าได้พัก
พี่เน่
พี่ไปซื้อขนมเดี๋ยวพี่มานะ อืมไปขับไปข้างหน้าไปขับไปดูข้างหน้าสิ บ้าแบบเปล่าพาไปเที่ยวหน่อย อุ้ย 谁的家บ้านใครเนี่ย บ้านใคร ปอปอนี่บ้านใคร บอกก่อนบ้านใคร
ปอปอปอ
บ้านปอปอเหรอ อืม ปอปออยู่กับใครอ่ะ ผมไม่ไปนะไม่ไปเดี๋ยวล้มเดี๋ยวพี่มา ปอปออยู่นี่นับดูว่าพี่มากี่คนละนะหนึ่ง
พี่มาแล้ว
อ่าหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
พี่มาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวพี่มา สองนักอะ สามอ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด
ถ้าเต็มหมดเลย
แปด
ลูก โอ้
เก้า
ลูกอมที่อยู่ไอ้นู่นน่ะที่ซื้อที่ไอ้เพชรบูรณ์น่ะ เปาไม่ต้องอมมากละเปาเดี๋ยวฟันเสีย
เอามาเดี๋ยวฟันผุเดี๋ยวไปแปรงฟัน
เอามานั่งกินนี่เอามานั่งนี่เอามานั่งกินตรงนี้
เด็กกลายเป็นไข่แล้วใช่
แบ่งกัน
<laughs>
ไม่เอาไม่เอา อันนี้ไว้ในนี้เหรอ
เออไว้ว่าลูกอมลูกอม มานั่งทางนี้เนี่ยมันร่มมันมันสะอาด
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
น้ำหวานมา
ดีเนี่ย
นั่งลงพักก่อนแม่
แล้ว
อืม
หวานมาแล้ว
นั่งกินนั่งกินนั่ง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 
<laughs> มาแล
เหยียบไม่ได้
้ว
ตั้งวงขนมมานี่
เปิดให้
นั่งลงนั่งลง
มันแน่นนะ
ค่ะ
ตั้งวงตั้งวง
โอ้ไปสองคนเลยค่ะ
กินด้วยเหรอ
นึกว่า
อะไร
นึกว่าพี่
ไม่นิดเดียว
ดีเออยู่บ้าน
ไม่อยู่ไปไหนพวกรถไปอยู่นะ อยู่กับ
ว่า
ไปด้วยกัน
ว่าเขากินอะไร
อ๋อไปด้วยกัน
<laughs>
เอ้ยนั่งนั่งเอ้ยนั่งนั่งดูพี่เขาน่ะ
นั่งอยู่นี่
มาทิ้งขยะ เราใส่ถุงนะนี่เอาเอาขยะไปใส่ถุงอย่าไปทิ้งเลยล่ะเออนะเดี๋ยวก็รวบรวมทิ้งทีเดียวใส่นั่นเลย เอานั่งกินขนมเขาจะแกะอะไรก็แกะกินเอาเดี๋ยวจะเล่นไปเตะบอลต่อ
อ่านั่งเลย นั่งเลยนะ
หาน้องนั่งนี่นั่งตรงนี้
ไม่นั่ง
บอกให้ใส่เสื้อบอกใส่มันเย็นน่ะ
ไม่ใส่เสื้อมันเย็นนะลูก
ร้อน
โอ้
ฮะ
กินให้หมด
ไม่กินละ กินสิ
กินขนม
เห็นพี่กินหนมก็จะขอละ
เอาเอาไปให้น้อง ไปให้น้อง ไปให้น้องถุงหนึ่ง เออนะเอารักกัน
ขอบคุณครับกะ ขอบคุณครับ
มีอยู่สี่สหายเนี่ยเอา
<laughs>
ก็เดี๋ยวก็ทานกันหมดอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามันโตเป็นหนุ่มเนาะ
ทานกันหมดแหละ
จะไล่เลี่ยกันเลยน่ะ
เออ เออ เดี๋ยวให้น้อง
ครับมา
ครับ
<laughs> นั่งกินขนมกัน
จะหิวได้ไงตั้งวงขนมกันเลยน่ะ เออไอ้นี่เอาใหญ่เอาใหญ่เลย
อันนี้นี่จะรับละ ก้มอย่างเดียว เอารับวางแป๊บเดียวก็ตื่น
พอก่อนล้นมือ อืม
อร่อยไหม
เดี๋ยวนะเอาไปจับภาพไว้
กินอร่อยไหมคะ อืม
กินเยอะดูใครจะโตกว่า
โอ้
ใครทีเนี้ย กิน น้อยกับโตช้า